สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาตำมะละกออีกแล้วจ้า แต่ว่าไม่ได้ตำกินอยู่ที่บ้านเนาะ จะตำไปกินงานวันเกิดแฟนวันเนี้ย วันนี้คือวันเกิดของแฟนเนาะ
ที่จริง
แล้วแฟนเกิดวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะทุกคน แต่ว่าวันที่ 16 นั้นแฟนก็ติดงานก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 23 แทน
จริงแล้วงาน
งานวันเกิดแฟนจะมีโต๊ะจีนเนาะ แต่ว่ามันงานโต๊ะจีนนะคิดดูมันจะมีแต่ของมันๆเลี่ยนๆน่ะ มันไม่เข้ากับเราเนาะ เราต้องส้มตำต้องจกส้มตำเท่านั้นทุกคนไม่ได้ตำเยอะนะ
ไปก็ไม่
จะตำพอกินก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าตำแจกหมดทุกโต๊ะนี่ก็คือแบบมะละกอ 10 ลูก 20 ลูกก็คงไม่พอเนาะ ปายจะแจกแบบบางโต๊ะเท่านั้นเนาะจ้างโต๊ะจีนมาแล้วนะ
แฟนก็
เขาคงไม่อยากมากินส้มตำกับเราหรอก ปายก็คิดว่าอย่างนี้นะ ปายจะตำให้เฉพาะแบบว่าคนที่ชอบกินส้มตำเท่านั้นนี่ก็คือตำยากมากทุกคน
แห้งนี่
เอาใส่ครกไม้นี่มันตำไม่ได้เนาะ ปายก็เลยย้ายมาใส่ครกหิน แล้วก็มาใส่ครกไม้อีกที โอ้ยเนาะ ค่อยนี่ไปคิดว่าจะตำน้ำมะละกอแล้วก็แยกแค่เส้นเนาะ
ที่แรก
คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เพราะว่าถ้าใส่มะเขือเทศแล้วกลัวมันจะเซ็งเร็วตำแค่พริกกระเทียมแล้วก็ใส่กะปิใส่น้ำปลาใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ
ก็คือ
แต่ว่ามะเขือเทศกับมะนาวอ่ะจะแยกเครื่องเนาะเค็มนี่ปายจะตำแบบละเอียดไปเลยเพราะว่าจะเอาแค่กลิ่นหอมของปูอะตำทุกอย่างได้ที่แล้วทุกอย่างก็ใส่ถุงแบบนี้เลยทุกคน
ปู
แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะรอเวลาให้แฟนมารับตอนเย็นค่อยเอาไปทีเดียวจ้ะทุกคนของที่เตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้แหละมีผักมีพุทรามีมะม่วงด้วยนะเนี่ยโอ้โหมีแต่ของเปรี้ยวๆ
นี่ละ จากนั้นก็
ตัดมาถึงงานวันเกิดเลยค่ะ เพราะว่าจากบ้านมาออฟฟิศก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะหัวค่ำนะคนก็ยังไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่จริงๆแล้วปกติในงานวันเกิดเนี่ยแฟนไม่ค่อยจัดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเขามาเปิดหจกนี่คือจัดแบบนี้ทุกปี เพราะว่ามีเพื่อนมีหน้ามีตาสังคมอะไรของเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยจัดแบบนี้ทุกปีปายในงานวันเกิดนี่ไม่เคยจัดเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่ชอบจริง
สำหรับ
ๆ จัดงานวันเกิดเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร แค่เราแบบฝากตังไปให้แม่ซื้อนู่นซื้อนี่กินแค่นี้เราก็แบบมีความสุขแล้วอะก็อย่างว่าเนาะแฟนแบบมาทำงานแบบนี้รู้จักคนเยอะรู้จักคนใหญ่คนโตคนมีหน้ามีตาเขาก็ต้องจัดงานแบบนี้แหละทุกคนเอ้ยก็อย่างว่าเนาะคนที่เปิดหจกก็เยอะแยะนะทุกคนแต่ว่าเขาก็ไม่จัดงานแบบนี้ก็มีเนาะแต่ว่ามันอยู่ที่เราแบบสะดวกงานก็ยุ่งแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ยุ่งกับลูกลืมถ่ายรูปตัวเองเลยทุกคน
ถึง
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะไปแต่งตัวไม่ค่อยสวยทุกคนเอ้ย
จากดูบรรยากาศแล้วก็ดูนักร้องเพราะๆแล้วก็มาจกส้มตำหลังเวทีดีกว่าค่ะทุกคน
นั่นก็ดึกมากแล้วเนาะทุกคนประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วเนี่ยก็พาเพื่อนมาจกส้มตำหลังเวทีดีกว่าค่ะทุกคนว่าน้ำมะละกอนี่ไปปรุงทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเนาะมาถึงก็ใส่แต่มะเขือเทศกับมะนาวนะแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะแต่ว่าถึงเราจะปรุงมาจากบ้านอร่อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เส้นแล้วก็ไม่ได้ใส่มะนาวกลัวรสชาติมันจะจืดอะไรเนาะไปก็เอาน้ำปลาแล้วก็เอาปลาร้ามาด้วยเนาะจากคลุกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทุกคนเป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคือรสชาติแบบเป๊ะมากไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนโต๊ะจีนก็จะมีประมาณนี้แหละมีไก่มีลูกชิ้นมีปลามีต้มอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าปายก็มันไม่เข้ากับปายเนาะปายต้องจกส้มตำเท่านั้นทุกคนเลยก็เริ่มดึกมากแล้วเนาะเพราะว่าทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแต่วันนี้น้องสาวก็มาด้วยเนาะเริ่มเมาแล้วล่ะจริงๆปายอยากจะเปิดเสียงแล้วก็เปิดบรรยากาศให้ทุกคนได้ฟังนะทุกคนคือมันสนุกมาก แต่มันก็เปิดไม่ได้เนาะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์แล้วก็มันจะแบบอะไรอะไปสร้างรายได้ไม่ได้เนาะใน YouTube อะทุกคนไม่ได้ยินเสียงก็ดูภาพดูวิดีโอทุกคนคือมันสนุกสนานมากคือน้องคือจัดเต็มจริงๆทุกคนคือนั่งไม่ได้เลยนะเนี่ยให้ภาพมันบรรยายนะทุกคนนะ